สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงเกี่ยวกับข้อดีและข้อเสียของการขนส่งทางรถไฟกัน ซึ่งข้อดีของการขนส่งทางรถไฟนั้นก็คือ การขนส่งทางรถไฟนั้นจะสามารถขนส่งสินค้าได้ในปริมาณที่มาก และมีความปลอดภัยในการขนส่งสินค้าที่สูง และยังสามารถขนส่งสินค้าได้ทุกสภาพอากาศอีกด้วย ถ้าคุณลูกค้านั้นกังวลเกี่ยวว่าสินค้าของคุณนั้นจะส่งได้หรือไม่ หรือว่าสินค้าของคุณนั้นจะได้รับความเสียหายหรือไม่ ลูกค้านั้นสามารถตัดความกังวลนี้ไปได้เลยนะครับ เพราะว่าการขนส่งทางรถไฟนะครับ จะมีตู้ container หลากหลายรูปแบบนะครับ ให้เลือกเพื่อความเหมาะสมของสินค้าของลูกค้านั่นเอง และการขนส่งทางรถไฟนั้นยังสามารถขนส่งสินค้าได้ตรงต่อเวลาอีกด้วย เพราะว่าบนรางรถไฟนั้นจะไม่มียานพาหนะอื่นร่วมด้วยนะครับ แล้วก็ไม่ต้องพบเจอกับปัญหาจราจรติดขัดทำให้ลูกค้านั้นรับรู้เวลาที่แน่นอนของการรับสินค้า และในเรื่องของค่าใช้จ่ายของการขนส่งทางรถไฟนะครับ ก็ถือว่ามีราคาที่ถูกมากๆเลย เมื่อเทียบกับการขนส่งทางรถบรรทุก และการขนส่งทางรถไฟนั้นยังสามารถช่วยอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมได้อีกด้วยนะครับ เพราะว่าการขนส่งทางรถไฟนั้นจะเป็นการขนส่งที่ก่อให้เกิดมลพิษต่อสิ่งแวดล้อมที่น้อยที่สุดนั่นเอง และต่อมานะครับเราก็จะมาพูดถึงเกี่ยวกับข้อเสียของการขนส่งสินค้าทางรถไฟกัน ซึ่งข้อเสียของการขนส่งสินค้าทางรถไฟนั้นก็คือ การขนส่งทางรถไฟนั้นจะมีความยืดหยุ่นที่ต่ำนะครับ เพราะว่ารถไฟนั้นจะวิ่งไปตามเส้นทางที่มีรางรถไฟเท่านั้น ซึ่งทำให้รถไฟนั้นไม่สามารถวิ่งเข้าถึงได้ทุกพื้นที่นั่นเอง และการขนส่งทางรถไฟนั้นจะใช้เวลานาน และต้องมีการขนถ่ายซ้ำซ้อน เพราะว่าการขนส่งทางรถไฟนั้นจะไม่สามารถเข้าถึงจุดหมายปลายทางได้โดยตรงนะครับ ซึ่งต้องนำเอาการขนส่งรูปแบบอื่นเข้ามาร่วมด้วย เพื่อส่งสินค้าไปยังจุดหมายปลายทาง